Hello. Good afternoon, Iceland. Good afternoon. สวัสดีนะคะ สวัสดี ยินดีเข้าสู่บ้านอัมพร Iceland Channel นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ขั้วโลกเหนือนะจ๊ะ ไอซ์แลนด์ขั้วโลกเหนือมีแต่หิมะ ความหนาว หิมะข้างนอกก็ดูสวยงามนะคะ เวลาเราเดินไปข้างนอกแล้วก็ หนาวมากเลยจ้า หนาวสุดๆเลยนะคะ ความเย็น ไม่เหลือใครอีกแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เราได้ดู อากาศเย็นข้างนอกนะคะ เดินไปเดินมาก็มาสะดุดช่องอัมพรด้วยนะคะ มีใครเข้ามาอีกไหมเนาะไม่มีเข้ามานะคะ เข้ามาให้กำลังใจบ้านอัมพรด้วยจ้า เราก็ ช่วงนี้เรากำลังขึ้น live StreamYard แบบแนวตั้งนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็มาดูความหนาวของประเทศ Iceland ด้วยนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ อุณหภูมินี่-10เลยจ้า สวัสดีค่ะ คุณลูอีส <laughs> ลองไลฟ์10 นาทีเมื่อกี้แนน หนาวหนาวหนาวอุ้ยขึ้นมาแค่8เองลุ้นลุ้น <laughs> ขึ้นมา10หนาวจริงๆ ทั้งหนาวทั้ง ทรมาน อีกเปลี่ยนอีกหน้าต่างหนึ่งแล้ว <laughs> มาอีกหน้าต่าง ถ่ายหน้าต่างไม่ขึ้นแล้วนี่19น้องทัศน์ ฮัลโหลท่านผู้อยู่ทางบนมาคุยกับอัมพรเร็วๆ <laughs> ท่านที่อยู่ข้างบนนะคะ ช่วยมาให้ กำลังใจอัมพรด้วยนะคะ ลงมาพูดกับอัมพรด้วยค่ะ ใครเนาะมองไม่เห็นข้างหน้าเลย หน้าตาหล่อไหม เขาบินไปหาคุณลูอีสแล้ว เขาบินไปหาคุณลูอีสแล้ว <laughs> คุณลูอีสทางนี้ไม่ลุ้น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  ลุ้นอีก10 นาทีสิจะได้เท่าไหร่เนาะ เพิ่งจะทำ ถ่ายรูปหน้าปกเป็น <laughs> ถ่ายหน้าปกเอากล้องถ่ายรูปสดๆลองดูเฉยๆว่า ขึ้นมา15แล้วจ้า น้องทัดหนาวหนาวหนาวมากเลยเนี่ย น้ำร้อนยังบ่มาเลยต้องต้มน้ำอาบนะจ๊ะสงสารไหมจ๊ะสงสารคนไม่มีน้ำร้อนอาบนะคะ ภูเขาไฟทำให้เรา20แล้วน้องทัดจ๋า น้องทัดซี่จากคุณลูอิสค่ะ พี่ลูอิสจากน้องทัดนะคะ เนี่ยขนาดเราขึ้นมา20พี่วันเพนบอกขึ้นมาแค่2คนวันดันให้ตั้งเยอะ <laughs> คุณลูอิสลงแล้วจะไปหา ทำไมเวลาขึ้นทำไมไม่มาหาน้อยใจแล้ว <laughs> ก็วิ่งไปหาคุณลูอิสอยู่นะเขาวิ่งไปหาพี่ข้างบนน่ะ ลงมาพูด ถ้าพูดไม่ดีเขาตัดแล้วนะจ๊ะเนี่ย แกดูผิด <laughs> แกดูผิด <laughs> จริงหรือเปล่าเนาะ ดูผิดเขาก็แคปมาให้เราดูก็ดู ดูซิลงมาคุณลูอีสเนี่ยลงมาแป๊บจาก20ขอบคุณนะคะ ท่านข้างบนลมไปลมมานะจ๊ะผ่านไปบันมาขอมาทักทายอัมพรด้วยนะคะ มาพูดคุยกับอัมพรด้วยจ้า ดูยังไม่ถึง10 นาทีแล้วเหลือ9แล้วอ่ะ คุณลูอีสขึ้นมา20แล้วนะจ๊ะ หนาวก็ทนหนาว หนาวขอผ้าห่มหน่อยนะจ้าขอความอุ่นด้วยนะคะน้ำร้อนบอกมีอาบเลยคุณลูอีสจ้า อาทิตย์หน้าจะได้มานะน้ำร้อนเนี่ย น้องทัศน์บอก20แล้วจ้า20แล้วพี่น้องจ้า20แล้ว ต้องไปใช้แบตชาร์จแบตด้วยเนี่ยแบตเหลือ40เอง มาเด้อมาเด้อมาจ้ามาจ้ามาเที่ยว Iceland นะคะ ท่านที่อยู่ข้างบนนะจ้าเข้ามาพูดกับอัมพรด้วยนะคะอย่าให้อัมพรพูดคนเดียวจ้า มาทักทายอัมพรด้วยนะคะลงมาพูดกับอัมพรด้วยค่ะ เนี่ย ถ่ายหน้าต่างอ่ะดีแหละไปถ่ายข้างนอกเย็นก็เย็นไม่มีคน เห็นเลย28เห็น28 <laughs> คุณอีทบอกเห็น28ใช่ มันขึ้น30มันก็ลงมาขึ้น20มันก็ลงมา33แล้วจ้า ขึ้น33แล้วจ้าคุณลูอีส เอาไปหาคุณลูอีสด้วยนะ ไปหาคุณลูอีสด้วยนะคุณชั้นทางบนชั้นทางบนจ้าดีใจจังเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจบ้านอัมพร Iceland Channel นะคะจะได้ครบหลักกิโลเร็วๆลงมา19แล้วจ้า มาโดนยายเถา <laughs> โดนยายเถาแล้ว ยายเถามาโดนยายเถาแล้ว เขาสงสารมันมีน้ำร้อนอาบเขาก็เลยมาดูมั้ง ต้องไปอาบน้ำแช่น้ำร้อนที่สระ ลงมาคุยกับอัมพรด้วยค่ะท่านข้างบนลมพัดลมเพเด้อวันนี้ลมพัดลมเพได้33ท่านนะคะ10 นาทีจ้า พอกับดูนาที14 Iceland ขั้วโลกเหนือความเย็นนี่หนาวมากเลยนะจ๊ะทรมานเหลือเกินอยู่ได้ยังไงเนาะพวกเราเนี่ยหนาวก็หนาวแต่ก็ต้องทนอยู่นะคะทุกคน เพื่อชีวิตอยู่รอดน้ำร้อนบ่มีอาบเด้อบ่อาบน้ำเด้อ อ๋อแกหาว่าเป็นชั่วโมง <laughs> เขาดูผิด <laughs> ดูผิด ดูผิดอะไรแก คุณเพนเนี่ยเขาบอกว่าได้200จริงๆรวมทั้งหมด10รอบที่เขาขึ้นน่ะ คอยดูว่าพรุ่งนี้พี่อยู่จะขึ้นที่หลังบ้านให้เท่าไหร่ถ้าเขาขึ้นให้ก็โอเคนะแกได้พันหลักกิโลแล้ว สบายดีไหมคะทุกคน คุณลุยที่นู้นหิมะเดนมาร์กไปหมดหรือยังจ๊ะละลายหมดหรือยัง ละลายยังไม่หมดใช่ไหมทางนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ยละลาย-10นะคะวันนี้-10เลยความหนาวความเย็นของ Iceland นะคะ-10จ้า ขอบคุณนะคะท่านข้างบนที่มาชมประเทศ Iceland นาดอยู่ถ่ายในกระจกข้างนอกนะเนี่ย ไปถ่ายข้างในเห็นชัดๆหนาวมือก็เย็นหนาวก็หนาว <laughs> ยังไม่ขึ้นให้เลย อยากไปให้ดูสวยๆ ก็บ่ขึ้น ต้นน้ำสวัสดีจ้าน้องต้นน้ำ สวัสดีค่ะสาวเมืองสิงห์ มาถ่ายลอดหน้าต่างอันนี้ <laughs> ถ่ายข้างในบ้าน พี่ลุยจากคุณต้นน้ำจ้า เออเออเอยเออเออ หนุ่มตามฝัน สวัสดีค่ะหนุ่มตามฝันจ้าสวัสดีค่ะน้อง สาวเมืองสิงห์จ้าสาวเมืองสิงห์มาให้นะคะขอบพระคุณมากเลยจ้า สาวเมืองสิงห์คุณ หนุ่มตามฝันสวัสดีค่ะหนุ่มตามฝันสวัสดีครับ ต้นน้ำสวัสดีครับทุกคนทักทายกันนะคะ เราลืมเสียบแบตด้วยนะวันละ30เองทันหรือเปล่าน้อนี่ จะอยู่ถึง20ไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะน้องสาวเมืองสิงห์ยังไม่นอนเหรอคะไอโดดาก็รอ ขึ้น stream อย่าไอโดดาไม่ยอมนอน <laughs> ไอโดดามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ไอโดดาขอบคุณนะคะไอโดดาขอบคุณมากๆค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลจากไอโดดานะคะ ชื่อใหม่เขาก็ชื่ออัญชลาอัญชลาอัญชลา อัญชลาหัวเราะคักคักหัวเราะคักคัก หัวเราะเข้ามาเลยนะคะหนาวหนาวจริงๆเลยไอ วันเพน no วันเพน don't have <laughs> you not go home to วันเพนนะ วันเพน live stream ฮะที่ช่องวันเพนน่ะมะนิดา วันเพน no I like one วันเพน Miss วันเพน วันเพนอยู่ ฝรั่งเศสเนี่ย โซ ฝรั่งเศสไอโดดา หนุ่มตามฝันนะจ๊ะ จุงกะจุงกะเด้อหนุ่มตามฝัน จุงกะจุงกะนี่เป็นคำภาษาพื้นบ้านเมืองนะคะก็สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะได้รับดอกกุหลาบกันทุกคนแล้วเนาะ ได้รับดอกกุหลาบกันแล้วจ้านะวันนี้ ได้กี่ช่อเนาะน้องต้นน้ำ สาวเมืองสิงห์ได้รับดอกกุหลาบ <laughs> ชัยโยโฮฮิวชัยโยโฮฮิวลงมาอย่าเพิ่งลงสิคะ อย่าเพิ่งลงค่ะขอให้ ขึ้นมาอีกนะคะให้อยู่ถึง30 20 ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจอัมพรนะคะ ขอบคุณสาววังสิงห์ขอบคุณไอเดน่าขอบคุณน้องทัชซี่นะคะ ขอบคุณหนุ่มตามฝันนะคะ ที่มาให้กำลังใจช่องอัมพรiceland Channel มาดูความหนาวนะคะ ความหนาวของประเทศ Iceland มีแต่หิมะเลยจ้าข้างนอกเนี่ย มีรถแมคโครเขาจะทำเฉพาะหน้า summer หน้าร้อน หน้าหิมะก็จอดแอ้งแต้งอยู่นะคะ ท่านข้างบนจ้า ลงมาทำไม อยู่ให้นานๆหน่อยจ้า ให้ถึง20เด้อ16แล้ว16นาทีแล้วนะคะ ให้อยู่ข้างบนนะคะ ช่วย อ้าว ยังไม่ทันไรเลยจะลงแล้ว ขึ้นมาให้อัมพรหน่อยสิจ้า จะพึ่งลงพึ่งลงลุ้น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 จ้าลุ้นลุ้นขอบคุณต้นน้ำนะคะ ที่ให้กำลังใจอัมพรตัดเราแล้วลงแล้วเนี่ย ตัดเราแล้ว ไปกินน้ำไปกินน้ำขอลงไลฟ์แล้วนะคะ ไม่ขึ้นแล้วลงมาแล้วจ้า bye bye นะลองทัดซี่สาววังสิงต้น bye bye นะคะ ลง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 จ้าจ้า bye bye ทุกคน